ตรียมไว้ให้แล้วนะฮะ
เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเรานะครับ
ครับผม
ใช่ไม่เคยสัมภาษณ์บนเตียง
เออ
<laughs> ไม่
นั่งหรือว่านอนคะ
นั่งดีกว่า
ดูสบายๆนะฮะ
นั่งดีกว่านะฮะผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญคุณกรณ์นั่งเลยครับผม
โอเคโอเคโอเคได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ถามคุณหมากคุณคิมก่อนเลยครับเมื่อกี้เรามีโอกาสได้ดูโฆษณาตัวใหม่ล่าสุดของทางอันนี้ based on true story ป่ะครับคุณหมาก ที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็เจอกับคำถามแรก
<laughs> ที่เล่ามา แล้วก็เจอคำถามที่แบบตกตะลึงใช่ไหมฮะ
ครับผม
เบสอยู่เนาะ
คือเรื่องจริงเลยแหละ <laughs> คือความจริงเนี่ย เราเห็น storyboard ปุ๊บอะก็คือเราก็งงว่าเฮ้ยเขาไปเอามาจากไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเขาจะตื่นมา
ครับผม ครับ
แล้วบอกว่าตื่นมาแล้วก็ตีอย่างเงี้ยตีตีแล้วก็แบบเฮ้ย
ฮะ
ใช่คือไม่ได้ด่านะคะตีเลย
เออ
คิดตีเฉย
ใช่แล้วก็บอกว่า เมื่อคืนฝันไม่ดีเลย เออฝันว่าเรามีคนอื่น
ๆครับ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เฮ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฝันนะนี่ฝันรู้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขา
ครับ
แต่มันจะหงุดหงิดมากเลยอะคิมเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนน่าจะฝันแบบนี้นะ
ก็แบบ โกรธมาก เออ
แล้วก็เชื่อว่าผู้ชายหลายคนก็คงคิดในใจว่าผิดอะไรเนี่ย
เอออะไรอ่ะ
<laughs> นี่ผมผิดอะไรครับเนี่ย
ใช่ ก็จะแบบตื่นมางงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ นะครับผมแต่ว่าโฆษณา
ครับ